กระจกหลัง iPhone XR นะครับผม วันนี้ลูกค้าทำตกมานะครับ แล้วก็กระจกด้านหลังแตกนะครับ ก็จะ ทำการเปลี่ยนด้วยเครื่องยิงเลเซอร์นะครับ ที่อยู่ด้านหน้านี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำแล้วก็ยิงกันเลยนะครับ โอเคครับพอแกะกระจกหลังเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะออกมาประมาณลักษณะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาติดตัวกระจกฝาหลังกันเลยนะครับ ครับหลังจากที่เปลี่ยนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ จะให้ดูงานนะครับ ตัวนี้สวยงามเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนไม่เคยได้เปลี่ยนเลยนะครับผม ให้ดูตามขอบนะครับ โอเค ก็สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ กระจกฝาหลังแตกนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตั้งแต่รุ่น iPhone 8 จนถึง 12 Pro Max เลยนะครับ ทางร้านมี บริการรับเปลี่ยนกระจกฝาหลังนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามราคาหรือว่าทักเข้ามาทาง inbox ก่อนก็ได้นะครับผม ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ MacUp Studio ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม